นานานามา busking ทำไมฮะ
Baskin Robbins เหรอ
Baskin Robbins มันไอติม busking แปลว่าการเปิดหมวกพอก่อน
โอ้ถ้าผมเปิดวงเล่นดนตรีคงไม่มีใครให้เงินผมแน่ๆเลย
นั่นเนี่ยเผลอๆเขาแสบตากันหมดเลยอะ
ว้ายเนี่ยนะครับผมไม่เห็นแล้วครับ I'm just playing the dump
เล่นอยู่ในกองขยะ
ฮะไม่ใช่
ไม่เหม็นแย่หรอนะ
dumb
อุ้ยแต่น้ามาว่าผมโง่อีกต่างหาก
ไม่ใช่ครับ
ผมแค่ฟังน้าไม่เข้าใจมาหาว่าผมดำโง่
ไม่ไม่เขาเล่นกลองนะครับ drum drum
อ๋อ
the drummer คือมือกลอง drum major ก็คือคนนำขบวนในวงนะครับส่วน
ครับผม
dumb ก็จะแปลว่าไม่ค่อยฉลาดนะครับ
หรือแปลว่าเป็นใบก็ได้นะ
อ่าก็ได้นะครับ ส่วนคำว่า dump เนี่ยอะไรครับพี่เต้เมื่อกี้มาหาผมเล่นกองขยะอะไร
Dump เป็นกองขยะก็ได้นะครับเป็นกริยาการไปทิ้งก็ได้นะครับหรือการเลิกกันแล้วก็การไปทิ้งคนที่เรารักก็ได้นะครับหรืออาจจะหมายถึงการไปอึก็ได้ take a dump คือไปอึ
อ๋อ take a dump เป็นสแลงที่แปลว่าไปอึนั่นนะครับแต่ได้ข่าวว่าในเรื่องที่เราจะดูนี้เนี่ยมันมีคนโดนถูกทิ้งด้วยไม่ใช่เหรอครับ
อืม และไอ้คนทิ้งเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาเป็นสายลับด้วยเฮ้ยอ้าวเราอยู่ในภาพยนตร์เรื่อง
แล้วครับผมโอ้โห
The Spy Who Dumped Me
The Spy Who Dumped Me ในหนังเรื่อง The Spy Who Dumped Me เนี่ยนะครับผม
นะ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 ต้องออกเสียงว่าตัว T dumped
อ๋อนะครับ ed จะออกเสียงแค่ทิดกระดิดแต่ไม่ใช่ dump ปิด dump เป็ดนะฮะโอเค
และประโยคนี้ครับมอร์แกนกับออดรีเนี่ยนะครับเขาก็กำลังจะขึ้นเครื่องบินโดยที่มีของลับสุดยอดเลยนะฮะซึ่งกลัวเหลือเกินว่าจะโดนจับได้คราวนี้อาการ
ครับ
anxiety อาการลุกลี้ลุกลนเนี่ยมันเริ่มออกแล้วเพื่อนก็เลยปลอบเพื่อนไปด้วยคำคมว่าเฮ้ยถ้าไม่อยากโดนจับนะจงจำไว้ว่า
ครับ
Don't be nervous. People get caught when they're not confident.
Don't be nervous. People get caught when they're not confident.
อืม
อย่าลืมนะครับ ถ้าตื่นเต้นเนี่ยนะครับ ในทางที่ดีเนี่ย Hey อันนี้ต้องเป็น excited นั่นเองนะครับแต่บางคนไปบอก
Excited
I'm exciting นั่นนะครับผมนั่นนะฮะ
อืม ฉันเนี่ยคือความตื่นเต้นเลย
ฉันคือหน้าตื่นเต้นเลย อันนี้ไม่แน่ใจจะบอกความรู้สึก หรือจะบอกให้อีกคนนึงเขารู้สึกกับเรา
อืม
แต่ถ้าประหม่าคือตื่นเต้นในเชิงลบเนี่ยนะครับคือ
อืม
nervous นั่นเอง อย่าลืมนะครับมาจากคำว่า
อ่า
nerves ที่แปลว่าเส้นประสาทนะครับ
Don't be nervous
อ่านะครับ ต่อไปนะครับบอก people get caught คนเนี่ยจะโดนจับหรือจะถูกจับเนี่ย
เมื่อ
เมื่อนะครับเว้นตอนที่เขามีสภาพที่ไม่มั่นใจ
อ่า
ดังนั้นอย่าลืมนะครับ ไม่ว่าเราจะทำอะไรกันแล้ว แต่บางครั้งเราจะประหม่าสุดๆ แต่ถ้าเราพยายามที่จะกลบความประหม่าโดยใช้ความสุขและก็ความผ่อนคลายมากลบก็คือ happy เนี่ย
อืม
หลายๆครั้งคนก็จะไม่สามารถจับได้นะครับ ว่าคุณกำลัง
จับไตไม่ได้จับไตไม่ได้
กำลังประหม่าอยู่นั่นเองนะครับ
ถูกต้องเลยทีเดียวนะฮะและเรื่องนี้จะจบอย่างไรใครคือสายลับคนนั้นและภารกิจนี้จะสำเร็จหรือไม่ติดตามได้นะครับใน The Spy Who Dumped Me
แน่นอนนะครับ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์จะมาสอนภาษาอังกฤษเล็กๆน้อยๆแต่มีประโยชน์อย่างแน่นอนในรายการ Movie Language ซีเด็ดภาษาหนัง
Movie Language ซีนเด็ดภาษาหนังสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube MONO ยี่สิบเก้า
พร้อมอัปเดตข่าวสารความบันเทิงเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage MONO ยี่สิบเก้า และ Gossip Star บันเทิง
รวมทั้งโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง ไอ จี TikTok Twitter และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอทโมโน
โมโนยี่สิบเก้าดอทคอม
ยี่สิบเก้า ดอท คอม